Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่ไว้หน้า จิรายุ เพื่อไทย เชิญประยุทธ์และครม.วันซักฟอกมาให้ครบ ร่วมถ่ายรูปเป็นวาระสุดท้าย จิรายุ ไล่รัฐบาล ส่องกระจกดูตัวเอง ก่อนโทษฝ่ายค้านทำสภาล่ม ยันฝ่ายค้านชุดนี้ไม่เคยยื้อเก้าอี้ เขวี้ยงแฟ้ม เชิญบิ๊กตู่พร้อมครม.ชักแถวเรียงหน้า ฟังซักฟอกมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คิดเสียว่ามาถ่ายรูปหมู่เป็นวาระสุดท้ายที่รัฐสภา นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงเหตุการณ์องค์ประชุมสภาล่ม ว่าไม่เข้าใจว่าเหตุใดเวลาสภาล่มต้องโทษฝ่ายค้าน เพราะธรรมเนียมปฏิบัติคนที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลรู้ดีว่าหลักการของการบริหารราชการในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติต้องทำอย่างไร เวลาท่านพูดอะไรก็ขอให้นึกถึงตอนเป็นฝ่ายค้านด้วย ไม่ใช่เวลาตัวเองไม่ได้ดั่งใจก็ตีโพยตีพายร้องแรกแหกกระเชอ ถือว่าไม่มีสปิริตการทำงานในซีกของรัฐบาล ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายค้านจะต้องถ่วงดุลโดยการตรวจสอบองค์ประชุม พวกเราไม่เคยขึ้นไปยื้อเก้าอี้ประธานสภาหรือเขวี้ยงแฟ้มไปที่บัลลังก์ประธานสภาและไม่เคยทำสิ่งใดที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเสื่อมเสีย ซึ่งสภาทุกที่เขาก็ทำกันแบบนี้ดังนั้นจึงฝากไปยังแกนนำรัฐบาลการจะพูดอะไรช่วยส่องกระจกดูก่อนอย่าให้เด็กสมัยใหม่ที่กำลังเรียนรัฐศาสตร์หรือกฎหมายสับสนกับการถ่วงดุลระบอบประชาธิปไตยในรัฐสภานายจิรายุกล่าวต่อว่าส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ขณะนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการหารือและจัดลำดับความสำคัญชัดเจนแล้ว ตนขอเชิญพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะรัฐมนตรีทั้งคณะมารับฟังการอภิปรายครั้งนี้ โดยขอให้มาครบทุกคน โดยเฉพาะวันอภิปราย เพราะถือเป็นการให้เกียรติสภา เนื่องจากช่วงหลายปีที่ผ่านมา เอ่ยชื่อบางคนมาก็ไม่รู้ว่าเป็นรัฐมนตรี ไม่ต้องบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมหรือไม่ เพราะชื่อยังจำไม่ได้เลย เผลอๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประจำอยู่กระทรวงใด ดังนั้นช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พรรคฝ่ายค้านขอเชิญรัฐมนตรีทุกคนแถวตรงกันบนบัลลังก์มารับฟังปัญหาการทุจริต การเอื้อประโยชน์พวกพ้อง และช่วยชี้แจง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องของกระทรวงตัวเอง แล้วลงไปนั่งกินกาแฟ หรืออย่างน้อยเป็นการมาถ่ายรูปร่วมกันเป็นวาระสุดท้ายของรัฐบาล นายจิรายุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ